สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ วันนี้ป้าบัวจะมาหมกหม้อหน่อไม้ให้เด็กน้อย อันนี้มีตะไคร้หอมแดงค่ะ หมูสามชั้นค่ะ เอาลงไปผัดเลยค่ะ เด็กๆไปโรงเรียนแล้วคุณยายก็ทำกับข้าวไว้รอหลานค่ะ อันนี้เป็นกะทินะคะ ที่ป้าบัวเคี่ยวไว้ค่ะ ถ้าใส่เป็นแบบน้ำสดๆเลย กะทิมันเยอะ ก็เลยเคี่ยว <laughs> เนี่ยค่ะ เป็นน้ำมันเลย แตกน้ำมันเลยค่ะ เป็นมะพร้าวแก่เนาะ ที่ป้าบัวเอามาจากบ้านแม่ที่นครไทย เป็นมะพร้าวแก่ มันก็เลยความมันมันเยอะ น้ำมันมันเยอะค่ะ นี่ ค่ะ นี่ น้ำมันดู แต่น้ำมันมะพร้าวเนาะ หมูสามชั้น ตะไคร้ แล้วก็หอมแดงค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้หน่อไม้ ถ้ามันเยอะก็ไม่ใส่หมดค่ะ ป้าบัวต้มไว้เมื่อวานนี้ อ่ะ ลองดูก่อน ลองดูก่อนค่ะ สูตรนี้ให้เด็กไม่ใส่พริกนะคะ นี่ค่ะ หมูเยอะจัง นี่ใส่หน่อไม้ลงไปอีกค่ะ ลูกชายบอกว่าแม่อย่าทำเยอะนะ <laughs> เวลาแม่ทำอะไรเนี่ยทำเยอะ <laughs> ลูกชายบอกแม่อย่าทำเยอะนะ อ่ะ เนี่ยค่ะ ตีให้เขาเข้ากันกับกะทิกับหมูเนี่ยค่ะ สมัยก่อนนี้ไม่ได้ใส่หมูใส่ไก่แล้วค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ก็เอาแต่น้ำยานางเฉยๆ อุ้ยหอมหอม กะทิเขาแตกมันเนาะ เนี่ยใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่ผงปรุงรส ผงชูรส ปลาร้าค่ะ ปลาร้านี่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เป็นปลาร้าตัวๆเราก็มาสับเนาะ สับแล้วก็ใส่ แต่ป้าบัวไม่มีปลาร้าอย่างนั้นเนาะ มีแต่ปลาร้าต้มแบบนี้ ปลาร้าที่ซื้อเนี่ยค่ะ มันก็ทำให้เป็นน้ำเนาะ นี่ โอ้โห ลูกสาวซื้อมา น้ำดำปี๋เลย ใส่ลงไป ใส่ผงปรุงรสใส่ชูรสแล้วเกลือไม่ได้ใส่นะคะกลัวเขาเค็ม นะคะ เราใส่แล้วเราปรุงรสก่อน ยังไม่ได้ใส่น้ำยานางค่ะ นี่ หน่อไม้อ่อนอ่อน หน่อไม้เมื่อวานป้าสับไว้เมื่อวานนี้คือ เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงค่ะตรงหัวของเขาป้าก็ฝานทำเป็นหน่อไม้ดองเนาะ แล้วก็หางของเขาก็เนี่ยค่ะสับแล้วก็มาหมกหม้อนะคะแล้วก็ใส่หน่อเข้าไป สองหน่อ นะคะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันดีๆก่อน สูตรของเด็กน้อยนะคะทำให้เด็กน้อย <laughs> ผู้ใหญ่ก็กินได้ค่ะไม่ได้ใส่พริก ไม่ได้ใส่พริก สูตรของบ้านป้าแกงหน่อไม้หมกหน่อไม้ไม่ได้ใส่พริกนะคะ หอมตะไคร้ เกลือ พอละประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น ข้าวเบือกับน้ำยานางค่ะอยู่ในนี้ ใส่ลงไปเลย นี่ ข้าวเบือกับน้ำยานางข้นๆนะคะ น้ำยานางเข้มข้นค่ะนี่ หน่อไม้อ่อนอ่อน <laughs> ไผ่ตรงเขาจะอ่อนค่ะอ่อนแล้วก็หวาน นะคะ นะคะ เมื่อป้าใส่เกลือไปแล้วคนไปแล้วจะชิมอีกรอบ เขาก็จะเข้มข้นขึ้น เพิ่มสีสัน <laughs> ผู้ใหญ่กินค่ะเด็กกินไม่ได้ผู้ใหญ่นี่ ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ เนี่ยค่ะคั่วให้แห้งค่ะนี่ รสชาติก็จะเป็น เค็มนิดๆหวานหอมค่ะ มินจูชอบมาก หมกหม้อหน่อไม้คั่วหน่อไม้มินจูชอบจริงๆเนี่ยค่ะปีนี้เพิ่งทำให้กินนี่แหละ ของชอบของหลานๆนะคะ น้ำยานางนี่ป้าก็ปั่นปั่นเอานะคะแล้วก็ใส่ ข้าวเหนียวแช่น้ำใส่ปั่นไปเลย <laughs> กองใส่นี่ไปเลย อ้าวเราปรุงรสได้ที่แล้วเนาะแล้วก็น้ำยานางแห้งแล้ว นะคะเราจะเอาแห้งขนาดไหนแล้วก็คั่วให้แห้งเลยค่ะ เขาถึงเรียกว่าคั่วหน่อไม้นะคะ คั่วหน่อไม้หมกหม้อหน่อไม้ นะคะ มันกะทิค่ะ หวานน้ำยานางค่ะ หอมค่ะ เดี๋ยวให้แห้งๆสักหน่อย นะคะ ข้าวเหนียวตุ้ยเลยค่ะนี่ค่ะ หอมตะไคร้นะคะใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงค่ะ เกลือเราก็มาใส่ทีหลังนะคะ เรากลัวว่าปลาร้าจะเค็มหรือว่าผงปรุงรสเค็มเนาะเนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวตุ้ยเลยค่ะนี่ ป้าจะให้เขาแห้งๆนี่ อันนี้ก็ใส่ถุงเก็บใส่ตู้เย็นไว้ค่ะนี่ อ้าว ข้าวเบื่อสุกแล้วน้ำยานางแห้งแล้วนี่ ใส่โหระพาค่ะนี่ป้าบัวใส่โหระพา ใส่โหระพาหอมๆค่ะ ใส่โหระพาลงไปค่ะนี่ค่ะแล้วก็คนเนาะคนให้เขาสลบนะคะ นี่ไม่งั้นเขาจะดำนะคะ นี่ค่ะ ห่อหมกต้องใช้ใบตองค่ะอันนี้หมกหม้อค่ะ นี่อู้หอมโหระพา หอมโหระพานี่ นี่ค่ะ ว้าว เสร็จแล้วค่ะ หมกหม้อหน่อไม้ป้าบัวนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วปิดแก๊สค่ะ นี่ค่ะ หมกหม้อหน่อไม้หรือคั่วหน่อไม้เนาะนี่ บ้านป้าบัวเรียกคั่วหน่อไม้ค่ะ เนี่ยค่ะ มาจ้าคนละถ้วยละถ้วย <laughs> วันนี้ป้าบัวก็พา หมกหม้อหน่อไม้หรือคั่วหน่อไม้แบบเด็กๆนะคะ ไม่ได้ใส่พริกค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากค่ะ เขาจะหวานค่ะ หวานหอมน้ำกะทิค่ะ หอมตะไคร้ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย